ไม่เป็นไรเพื่อนเราจะนายนะไอ้โชคเล็ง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  บอกกูเลยนะกูอะไรเลยไหม
มันเดินเข้ามาละมันเดินกลับมาละ
โชคเก็บไปได้ปะ
แล้วแต่
เก็บ
เสียงไม่มี
โชคเก็บ เก็บโชคเก็บระเบิดมาแล้ว
ยิงเลยนะ
ยิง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 
สัตว์เอ้ยยิงพลาดแม่งรู้ตัวหมดละ
หนูตัวแล้วกูเหลืออะไรอ่ะกูไปแล้วครับ <laughs> จังหวะนี้ คือแม่งกลับขึ้นมาข้างบนไม่ได้ไง โชคเดี๋ยวเพิ่งอยู่ข้างบนกัน
โอเคโอเค sniper สองคน
เหมือนมันเห็นกู sniper ข้างบน สวย โชคดูทางศพเมื่อกี้ดิเหมือนเห็นคนหนึ่งเดินออกมาตอนที่มึงยิงอ่ะ
เดี๋ยว มองอยู่
เดินไปต่อไม่ได้ว่ะ
รอกูไงเดี๋ยวกูวิ่งตามไป
ลงมาเลยปีลงมาเลยเพื่อน นี่เขาปีนหมดแล้วไป
มาลุยลุย
เฮ้ยสเตลไม่เอาอีกแล้ว ไอ้โชคค่อยๆไปเว้ย
โอเคโอเค
ลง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยโชคใครเห็นวะ
ละเจอละเจอละ
ใคร ตายปะ
เก็บละเก็บละเรียบร้อยพวกแม่งรู้ละ
แม่งรู้แม่งรู้ แม่งรู้แต่แม่งยังไม่เห็นว่าเราอยู่ไหนเว้ย ไอ้ควาย โชคโอ้โหหนึ่งตายสองอ่ะเพื่อน
โหดโหด
เชียร์ไม่โดนอย่าเพิ่งให้มันรู้ว่าเราอยู่ไหน ตาย ไอ้เหี้ย โชค mark ตำแหน่งไหม มันยังไม่เห็นกู
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมันยังไม่ใครเห็นกูอ่ะ ตายหมดปะ เช็ค
นะหมดแล้วมั้งไม่ได้ยินเสียงใครพูดเลย
ไป รอเฮียแหละครับไปดีครับ เฮ้ยโซ่ค่อยๆไปทีละ cover เดี๋ยวไม่เห็น จุดหมายคือเราเข้าไปทางนี้ใช่ไหม
เออน่าจะเข้าบ้านหลังเนี้ย ซ้ายมือเนี่ย
เก็บของอ่ะ เก็บของอ่ะไอ้โชคค่อยๆว่ะ มันค่อยว่ะ ไม่อยาก เราจะค่อยๆไปนะเพื่อน ตรงนี้มีกระสุนเพื่อน
โอเคโอเค
นี่ทางนี้ว่ะ ทางนี้ว่ะ
ตรงไหนตรงไหน
ทางนี้โชคประตูนี้
กำลังตามไปกำลังตาม
ไอ้โกลาสกูเห็นแล้ว ทางไหนวะ เปิดประตูนี้เข้าไปเหรอ
ข้างล่างมั้ง มันมีบันไดลงล่างอยู่
ไม่ใช่วะ ไอ้ข้างล่างแล้ว ไปเว้ย
เลยเลยเลย
เฮ้ยเสียงมันเอ้ยโชคข้าง
Где принимают брошенное оружие?
หน้ามีสองว่ะเห็น เงาวะ
Комиссар хочет, чтобы ее на грузовике отправили в Венцлау.
โอเคโอเค
Что внутри?
Только снайперская винтовка. Странно.
เฮ้ยแม่งมา เฮ้ยโชคนี่
เอาไงเอาไง
เชียละ แป๊บนึง กูจะต้องไปมาให้ได้ อย่าเพิ่งนะ มีสี่ว่ะ กูจะรอดนะ
เอาไง
เฮ้ยพ่อมึงกดผิดไอ้สัตว์เอ้ยระเบิด
สัตว์เอ้ยแม่งวิ่งมาแน่
โชควิ่งมานี่โชควิ่งมานี่วิ่งกลับมา เก็บหมดปะ
คิดว่า
เฮียกูนึกว่ากูถือ กูนึกว่ากูถือหินอยู่ เรือปลาล่อมาเดี๋ยวสว่าไอ้เชี่ยทำไมหินมันยาวจังวะ วิ่งเลยกู คือเมื่อกี้กูถือระเบิดอยู่เว้ย
เดี๋ยวตายโหงกันหมดแล้ว
เฮ้ย มีตัวขวามีสองตัวอย่าเพิ่ง โชค มานี่
เออ
Что такое?
ไอ้มาว่ะ นี่มาคู่ว่ะโชค
สวยละ
เต็มเก็บคู่เลยเต็มเก็บคู่เลย เดี๋ยวเพิ่ง
Знаю, что ты здесь. Боец убит!
ควายไม่รู้เหี้ย นี่โง่หรือโง่
ไปต่อไปต่อ
ไปไป ไอ้เชี่ยไม่คงได้ยิน เราต้องค่อยๆไปว่ะโชค
อืม
เร็วมาเร็ว ใจเย็นนะเพื่อน แหมแม่งเอาปืนมาพร้อมเลยโชคแม่งพร้อมบวกอ่ะ
กันไว้ก่อนเนี่ยเพื่อน
ดูดิข้างในมีตัว ค่อยๆไปนะ ใจเย็นใจเย็น
มันเดินขึ้นไปข้างบนว่ะ
งั้นเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวไม่ต้องไปทำอะไรมัน ถ้าเดินสูงขึ้นไปมันจะเห็นปะวะ
สวยสวย
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเพื่อนตายยังไม่รู้เหรอวะเฮีย
Мы нашли тело!
เอ้ย เพื่อนมึงตายมึงไม่รู้เหรอเนี่ยกูยืนอยู่นิ่งๆเนี่ย
ก็ easy ทำไงได้ ชิว
ไม่ easy เลยว่ะ โซ่ข้างบนมา
ๆเออไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยโชคอยู่เพื่อนขอหักคอ
Прибудет подкрепление. Потом мы возьмем.
สายโหด
ขนาด easy เรายังเละ
Ищите лучше!
แหมไอ้ห่าโมซิน
Mosin Nagant
เย็ด
โมซินมาแล้วอ่ะ
มึงได้ปืนใหม่ละ
1891-41. Beautiful. The Russians sure know how to make a sniper rifle.
งดงาม
งดงามจ้า นี่ใส่โมซินโอ้ยใส่แล้วเว้ย สวยงามครับ กูใช้เลยแล้วกัน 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 เฮ้ยโมซินลาโม ในโชคระวังกูว่ามันมาหาอ่ะ มันให้ไปไหนออกไปนอกวะ
ดูอยู่ดูอยู่ เออ
โห เมื่อกี้เห็นใกล้ๆอยู่ตัวนึงปะวะ โหโชค
เอาไงเอาไง
โชคอยู่ไหนวะ
คานอยู่น่ะ
อย่าเพิ่งเข้าไป โอ้โหแล้วมันขาดนะคะ มันขาดได้แบบ
กันตายกันตายแต่ แม่งใกล้มากเลยเว้ยนั่นอ่ะ
โชคลาก่อนเพื่อนอ้อ เก็บ แม่งรู้แล้ว กูอยู่นี่ โหโชคเก็บไว้มาก โอ้โหสวยงามครับไปครับ
มีคนมามีคนมาอีก
รอเฮียแล้วครับ
มีคนมาอีก
เห็นแล้ว อีกคนนึงอยู่หลัง ตาย เออสวย มีมั้งไม่มีใช่ไหม
น่าจะหมดละป่ะป่ะ
ความ stealth หมดไปแล้วตอนนี้ Game ที่ไม่ต้องส่ง stealth
เออ sniper ขาลุยเว้ย
ไม่เหลือเขามา stealth ให้แล้ว ตอนนี้ ว่าพื้นที่นี้มันคงเคลียร์เชื่อกูว่า
ทำไมเคลียร์มันก็คงวิ่งมาหาเราแล้ว
เฮ้ยโชคหลบไปเหมือนมีคนทางเร็ว
จากไหนวะ มึงรู้เนี่ยจากไหน
จากไหนวะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้แต่มันบอกจากข้างหลังอะ
เรียบร้อย
อยู่ตรงไหนวะ
ข้างบนเนี่ยบนตึกเนี่ยเฉียงมาดีเลย
เราไปไหนต่อ location ไม่มีบอก
หน้าลงสะพาน เนี่ย
ลงด้วยวิธีอะไรเดี๋ยว
ไม่รู้ ในตึกเมื่อกี้มั้งในตึกอะ
โชคแป๊บนึง แหมไอสัตว์เนียน วิ่งเลยนะมึงวิ่งเลยนะมึงไอสัตว์
เอาเร็วปะ
ความ stealth เราไม่ลงไม่เหลือแล้วตอนนี้ เฮ้ย โชคแปะอันนี้
โอเคเรียบร้อย
โชคคราวนี้จะเข้าสู่โหมด stealth เต็มที่นะ
โอเคพยายาม
จะไม่ให้หลุดแล้วนะ กูจะไม่ให้หลุดแล้วนะ <laughs> กูจะไม่หลุดแล้วนะเดี๋ยวเตรียมหินก่อนเดี๋ยวแม่งปาไปมันเป็นระเบิดอีก เช็ดเค โชคสยามดับเดี๋ยว โชค กูเก็บตัวขวามึงเก็บตัวซ้าย
ยังไง
เดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะพอกูหักคอปุ๊บมึงยิงหัวนะ หนึ่ง สองสาม เฮ้ยเทียเก็บศพเก็บศพเก็บศพโชคเก็บศพ
กูมันตายตรงมุมอยู่แล้ว
โยนทับไม่ล่ะ
ไปเรา
เฮ้ยโชคมีคนเข้ามา
รอล่อมัน
เฮ้ยกูรู้ว่าไงดี เช็คก่อน ต้องเป็นระเบิดนะไอ้ต้องเป็น
Was war das?
ไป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 มึงไป
เอาไงมันเห็นแล้วมันเห็น
โอเคเพลงดับเพลงดับเพลงดับ เพลงดับไม่รู้ เพลงดับยังไงไม่รู้กูวิ่งไปซ่อนศพกันละ หลบตรงนี้นะ ลงไปดิ เออ มันวิ่งเป็นบ้าเลย ฉลามเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโชคโชคโชค โชคไอสัตว์ข้างหน้า
เวน
ตายตายพอ เพลงดับโอเคเพลงดับคือ stealth เป็น sniper ที่เสียงดังชิบหาย
ข้างหน้าหลังกล่อง
เห็นแล้ว เห็นแล้วต้องตามไปเก็บให้เร็วไอ้เหี้ย มึงอย่าเรียกพวกไอ้สัตว์ กูสาดเนี่ย เฮียแม่งเรียกเพื่อนทันว่ะ การ stealth ของเราจบอีกแล้ว
ช่างแม่ลุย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  ทางขึ้นอยู่ไหนวะมันรู้สึกมันมีทางขึ้นตามมาแล้ว
เฮ้ยมึงโชคกำลังวิ่งมา จบอีกแล้วเหรอคำว่า stealth พังอีกแล้วเหรอ <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ
ทางขึ้นมันอยู่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วตามกูมาตามกูมา
ไหนว่าโชค เฮ้ยยัง stealth ได้อยู่ โชค
เออ
เดี๋ยวเรา stealth ได้อยู่อย่าพึ่ง นายใจเย็นๆ นายเชื่อเราสิ ทำไมวะ
เผื่อไว้ก่อน
บ้าใครทำมันแบบนั้น
กันไว้
กูทำแบบนี้ด้วยเอา
เยี่ยมเยี่ยม
มึงเข้ามาหากูได้มึงเข้ามาหากูได้คือมึงเก่งอ่ะ เหล่านี้เละปุ๊บแล้วกลับสู่โหมด stealth นะครับ
สองตัวสองตัว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โชค โชค
เยสชักอาวุธพร้อมกันเลยเว้ย
หาขอคู่ปะ
มา ตัวไหนของใคร
เอากูเก็บตัวซ้ายมึงเก็บตัวขวาเอายังหัวหนึ่ง สอง
แป๊บแป๊บแป๊บ
สาม ไปมึงบอกแป๊บตอนกูยิงไปแล้ว
ไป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  เชียร์บอกช้าไป
เดี๋ยวมีอะไรเกิดขึ้นใช่ปะแต่ความ stealth นี่เราไปหมดแล้ว
ไปไปไป
คลิปกระตุก
โว้วโว้ว
มันมาตรงนี้มันต้องการให้เราทำอะไรแน่นอน เฮ้ยโชคมันให้ยิงโชค
รอกลางขบวนแล้วกัน
บอกกู ไม่รู้
เรียบร้อยละ
ยิงแล้ว
มันระเบิดคู่เลยเนี่ยแม่งระเบิดหมดเลย ไม่ทัน เรียบร้อย บิน
ไอ้วางเอานี่บินอ่ะ โอ้ยเขื่อนแตก
เรียบร้อยครับ
เขื่อนแตก
เดี๋ยววิ่งกลับ
เขื่อนแตก นี่คือ mission ที่3ใช่ป่ะ
มา มอบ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 
ซอมบี้ เฮ้ยเชื่อหมอไม่ได้ กูชี้เป้าเอง โชว์เต็มเก็บเลย
โอเค
เช็ดเค
ลำเป็ด
เช็ดเค นี่มันช็อกกี้ช็อกกี้ เอาเชี่ย
หมดยังวะ
ซ้ายมีอีกตัวมั้ง ไอ เออ
เงียบเชียบ
เงียบเชียบพร้อมกับไม่มี location ไอ้เหี้ย
มึงฆ่าตัวตายทำไม
เฮ้ยไม่กู
จบกันโอ
ไอ้ที่มันตกมึงต้องมาดูในคลิปมันตกเองเลย
้ เมย ก็ใช่ดิกูเห็นมึงเดินเดินแล้วเหมือนโดดลงไปอะสวย
ไอ้
เอาไงเอาไง
ลา checkpoint ว่ะลา checkpoint ก่อน
อาลา checkpoint ก็ได้มา
ไอ้เหี้ยงงเลยสัส
มึงเหยียบมากเกินไปมั้งล่วงเลยสัตว์
สะพานพัง บ้ากูยังไม่ได้เลื่อน ไม่เป็นไร กูคงโผล่หน้าออกมากไป
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วมั้ง
หมดนะ
หน้าหมดละ
มันมีซ้ายอยู่อะ ยังไงแล้วไงเจอแล้ว
เก็บเรียบครับผม
ยังไงต่อ เฮ้ย location มาไป location ไม่ให้ไปไหนวะ
ลงข้างล่างนี่มั้ง
มาทางไหนกลับทางนั้นครับ ตอนนี้
เนี่ยมีทางลงทางขวา
แม่งเลย คลิปนี้พังเพราะกูนี่แหละ sniper เขาต้องบวกกันแบบนี้ เขามานิ่งดูดายอะไรไม่ได้ การเป็น sniper ต้องแบบนี้ sniper ดีต้อง sniper เขาไว้บวกระยะประชิดโชคมึงไม่รู้เลยใช่ไหม
sniper เราไปชิดมั้ง
รู้จักแล้วแลมโบ้อะ ยิงคานี่ไม่ต้องตกใจอะ
ค่อยๆ
หมดแล้ว
ค่อยๆ เราวิ่งตามไปละ
ยังมีเสียงอยู่อะ
เข้าขวาแล้วกัน
เจอแล้ว ดับหมด มีเพิ่มอ่ะมีเพิ่ม เมื่อกี้มันโดนสองตัวบอก
แม่งไล่มาละ
มีคนเห็นกู sniper ทำกันแบบนี้ควาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขวามีตัว
เหมือนรถมาเปล่าวะ
ทำไรเพื่อน มาแอบซุ่มแอบซุ่มข้างบนข้างบน ไหมสัตว์ มีคนเห็นกูละ แหม
โอ้เก็บเรียบเก็บเรียบเว้ย
แหม เห็นยิงจากข้างไหนอ๋อยิงจากตรงนี้เหรอจ๊ะ จากบนตึกโชค
ยิงแล้วมั้ง กูยิงละ รู้สึก
กูไปแล้ว แม่งกูเป็น sniper ที่ดีมากยังไม่ยัง กูเจอโชค พอเจอทีนี่คลิปกระตุกเลย
ไหนวะ ไม่อยู่ไหนเนี่ย
บนตึกอ่ะ
ว่าไม่เจอ
เห็นละ กูเห็นละ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
ไปเรา
จบครับวิ่งมาแล้วตอนนี้
จบแล้วโอ้เย่
โอ้โหมี mission ที่พวกกูไม่ได้stealth หาเหวเลยฮะ
ไม่เคยได้ stealth สักที ว้า
ซึ่งแล้วมีกูตกแวบลงไปตอน คือแล้วกูไม่รู้เรื่องเว้ยกูยิงอยู่ดีไหลแวบลงเฉยเลย อยู่ดีอยากเล่นน้ำ
โอเคโอเค
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
บายแจ้